สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมารวบรวมเทคนิคต่างๆค่ะที่จะช่วยทำให้เวลาเราตียิมนั้นตีได้ง่ายขึ้นมีอะไรบ้างนะคะไปติดตามดูกันค่ะ การเลือกธาตุ pokemon ให้ถูกนะคะในการตียิมแต่ละครั้งจะช่วยทำให้เราตียิมแตกได้ง่ายขึ้นค่ะแต่ไม่ใช่ว่านะคะว่าเราใช้ตัวที่ไม่ถูกกับธาตุเนี่ยจะตีไม่เข้าเลยก็เข้าเหมือนกันแต่อาจจะช้ากว่าการเลือกธาตุให้ถูกต้องค่ะ เราสามารถที่จะตียิมไปพร้อมๆกับคนอื่นได้ด้วยค่ะสังเกตทางด้านซ้ายมือนะคะจะมีจำนวนของคนที่ตียิมอยู่ในขณะนี้อาจจะเป็นสีเดียวกับเราหรือว่าเป็นสีอื่นที่ต้องการที่จะยึดยิมนี้พร้อมๆกับเราก็ได้ด้วยค่ะวิธีการนี้จะช่วยทำให้เราตียิมได้ง่ายแล้วก็ไวขึ้นเรียกง่ายๆว่าการรุมนั่นเองค่ะ การกดหลบหรือว่าการดอททำได้ง่ายๆโดยการสไลด์หน้าจอไปทางด้านซ้ายหรือด้านขวาระหว่างทำการต่อสู้วิธีนี้จะมีประโยชน์มากหากศัตรูใช้ท่าไม้ตายค่ะ หากสู้ไปแล้วไม่ work เราสามารถที่จะกดเปลี่ยน pokemon ได้ค่ะทางด้านขวามือล่างสุดลูกศรชี้เข้าชี้ออกนะคะกดไปแล้วก็เลือก pokemon ที่ต้องการเปลี่ยนเข้ามาสู้แทนได้เลยค่ะ การเลือก pokemon เฝ้ายิมนะคะหลายคนก็มีเทคนิคที่แตกต่างกันออกไปค่ะแต่เทคนิคที่ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมมากก็คือใช้ pokemon ที่มีค่า CP สูงๆนะคะไปเฝ้านั่นเองค่ะเนื่องด้วยว่ายิมนั้นจะมีหลายชั้นด้วยกันหากว่าเราสามารถที่จะขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดของยิมนะคะก็แปลว่าเราสามารถที่จะอยู่ในยิมได้นานกว่าคนอื่นนั่นเองค่ะแต่สำหรับบางคนนะคะก็จะเลือกตัวที่มี HP นะคะหรือว่าค่าเลือดนะคะสูงๆนั่นเองเพราะว่าจะทำให้ตีแตกได้ยากค่ะ หลังจากที่เรานะคะแอดไซน์ตัว pokemon ของเราเข้าไปครองยิมเรียบร้อยแล้วนะคะก็อย่าลืมค่ะเข้าไปที่ช็อปนะคะเพื่อไปรับรางวัลหลังจากที่เราครองยิมได้ค่ะสังเกตนะคะทางด้านขวามือบนสุดเลยจะมีคำว่า collect now พร้อมกับตัวโล่นะคะแล้วก็จำนวนค่ะยิมที่เราครองได้อย่างตอนนี้นะคะเราครองยิมได้เพียงแค่1ยิมเท่านั้นก็จะมีเพียงแค่เลข1เท่านั้นเองค่ะแต่สำหรับใครนะคะที่เก่งพอนะคะสามารถที่จะครองยิมได้หลายๆที่นะคะตัวเลขค่ะก็จะเปลี่ยนไปตามจำนวนยิมที่เรากำลังถือครองอยู่นั่นเองค่ะโดยรางวัลที่เราจะได้รับนะคะหากว่าไปครองยิมหลายๆที่แล้วเนี่ยตัวเลขก็จะเปลี่ยนไปนะคะรางวัลที่ได้ก็จะคูณไปจากจำนวนปกตินั่นเองนี่เป็นจำนวนปกตินะคะก็คือ500 Stardust พร้อมกับ10 โปเกคอยนั่นเองค่ะ การเสริมค่ายิมด้วย pokemon อ่อนหมายถึงอะไรนะคะ หมายถึงว่าค่ะเวลาที่เราครองยิมเรียบร้อยแล้ว เราต้องการให้ยิมของเรานะคะมีค่ายิมสูงขึ้นกว่าเดิมนะคะ หรือว่าเวลาที่เราไปเจอยิมสีเดียวกับเรา แล้วก็ต้องการที่จะ add pokemon ของเราไปช่วยเฝ้านะคะ ต้องทำอย่างไรก็คือเราต้องตียิมให้ค่าสูงขึ้นนั่นเองค่ะ ปกติแล้วนะคะเราจะโฟกัสไปยังเจ้ายิมอย่างเดียวเลย แล้วเราก็เลือก pokemon ที่มี CP สูงกว่าเจ้ายิมไปสู้ค่ะ ผลที่ได้ก็คือค่ายิมจะเพิ่มเพียงแค่ครั้งละ 100 เท่านั้น เคล็ดลับเลยนะคะก็คือให้เราโฟกัสที่ตัวล่างสุดของยิมอย่างเดียวค่ะ เมื่อเราโฟกัสตัวนี้แล้วนะคะ ให้เลือก pokemon ที่มี CP ต่ำกว่าตัวนี้ไปสู้ค่ะ หากว่าเราสู้ชนะนะคะ ค่ายิมของเราค่ะก็จะเพิ่มขึ้นจากปกติ 100 นะคะ เป็น 500 ค่ะ วิธีนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ค่ายิมของเราขึ้นได้ไวมากกว่าปกติค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องชนะทุกตัวค่ะ ชนะเพียงแค่ตัวล่างสุดของยิมก็พอค่ะ และนี่นะคะก็เป็นคลิปนะคะที่รวบรวมเทคนิคเล็กๆน้อยๆค่ะ อาจจะไม่มากไม่มายนะคะ แต่หวังว่าจะช่วยทำให้หลายๆคนนะคะ ตียิมนะคะได้อย่างสนุกสนานมากขึ้น แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นติดตามดูนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ